สวัสดีครับ อยู่ผมนุรถไถมือสองเดี๋ยววันนี้ ผมพามาดูKUBOTA B1502 นะครับ คันนี้ก็จะเป็นคูโบต้าเก่าญี่ปุ่น รุ่น B นะครับ B1502 ตัวนี้สเปคเครื่องยนต์ 3 สูบ 4 วิน 15 แรงนะครับ 3 สูบ 4 วิน 15 แรงเก่าญี่ปุ่น คันนี้มาทั้งตัวรถและโรตารี่นะครับ ตัวรถพร้อมโรตารี่ก็โรตารี่นะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านท้ายก่อน โรตารี่เนี่ย เขามี control นะเนี่ย control เล็กๆเนี่ย control เล็กๆเนี่ย เห็นไหม ดู คือ control ตัวเนี้ยเป็นกระบอกตัวนี้นะครับ เอาไปแปลงเป็นอย่างอื่นก็ได้มันเป็น plug-in อย่างนี้เลยปลั๊กแบบเนี่ย ปลั๊กอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมใกล้ๆเลย คือเอาไปต่อพวกใบดุมใบดันหน้าได้ หรือเอาไปทำเป็น DIY เป็นอุปกรณ์อื่นๆได้เลย อ่ะเนี่ย เรียบร้อย แล้วก็มีกระบอกปรับสไลด์ซ้ายขวา ปรับสไลด์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหางธรรมดานะ ตัวนี้เป็นหางธรรมดา สวยๆนะครับ สภาพ นี่เลย ประมาณนี้ใครหาไปใช้งาน ก็จะมีตัวรถโรตารี่ให้ราคา 95,000 บาทนะครับ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ สีที่ท่านเห็นอยู่เป็นสีเดิมนะ เดี๋ยวพาไปดู เครื่องยนต์3สูบ เกียร์จะไม่อยู่ตรงกลางละ เกียร์จะอยู่ด้านข้างละ นี่เกียร์ก็จะอยู่ ด้านข้างอย่างนี้ละ ใช้งานง่าย นี่ ถอย 1 2 3 เกียร์อยู่ด้านข้างละ ประมาณนี้ PTO ก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิม ส่วนเกียร์ที่เคยอยู่ตรงกลางก็จะมาอยู่ตรงนี้ละ จะเป็นตัวใหม่ขึ้นมาหน่อยครับ ราคาคันนี้เปิดไว้ 95,000 บาท เครื่องยนต์3สูบนะ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู รถสตาร์ทง่ายนะครับ ช่วงเช้าก็ต้องเผาหัวทีนึง ถ้าอย่างนี้ก็คือต้องเผาหัว แบตเตอรี่ผมให้เป็นแบตใหม่นะครับ ส่วนเบาะนะ ที่มันจะมีขาดตรงนี้ถ้าเกิดว่าไม่พอใจไม่เป็นไร เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนเบาะให้ใหม่ไปเลย เผาหัวก็คือประมาณ10วินะครับ เครื่องดีนะครับ เร่งติดเท้าเลย โอเคประมาณนี้ ให้เดี๋ยวผมลองหางให้ดู ลืม เห็นไหม เนี่ยใครอยากหาไปใช้งานนะครับ ประมาณนี้เลย ก็รถใช้งานง่ายนะครับ เครื่องยนต์3สูบ เปิดฝาโปร่งอย่างนี้ นี่เป็นตัวล็อกฝาโปร่ง เครื่องยนต์3สูบนะครับวันนี้มาแบตเตอรี่ผมจัดการให้ใหม่ไปแล้วเรียบร้อย ไม่มีอะไรมากรถเก่าญี่ปุ่นนะครับ ประมาณนี้ไม่รู้จะรีวิวอะไรละฝากไว้ด้วยท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อ 0822388443 นุรถไถมือสองนะครับ หรือจะเข้ามาดูตัวจริงที่ร้านได้นะครับ ร้านตั้งอยู่ตำบลลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี ก็ย้ำกันอีกทีนะครับKUBOTA B1502 สเปคเครื่องยนต์3สูบ โฟวิน 15 แรงเก่าญี่ปุ่นนะครับ ขับเคลื่อน4ล้อ นะใครหาใช้งานอยู่นะครับ หรือหาเข้าไร่เข้าสวนหรือจะต้องการติดตั้งใบดันด้านหน้า ใส่ใบดันด้านหน้า หรือจะใส่เป็นหางตัดหญ้า ต่อท้ายนะครับ หรืออยากได้เป็นพานไถ เพิ่มหลังคาหรืออะไรยังไงก็ ติดต่อเข้ามาคุยกันได้นะครับที่ 0822388443 นุรถไถมือสองครับร้านเรา พิกัดอ่ะบอกไปหลายรอบแล้วพิกัดโอเค ประมาณนี้ครับ ไม่รู้จะรีวิวอะไรและเนื่องจาก รถมันประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผม ขับให้ดูแล้วก็เอาจอดได้เลยประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นเก่าญี่ปุ่นตามสภาพก็คือ มีขัดสีให้แล้วก็เปลี่ยนว่าแบตให้ประมาณนี้ลองสตาร์ท ถ้าเครื่องร้อนแล้วไม่ต้องเผาหัวนะครับ แต่อันนี้ผมสตาร์ทแล้วเมื่อกี้ ยังมันได้ร้อน ต้องเผาหัวนิดนึง คือถ้ามีอุณหภูมิแล้วไม่จำเป็นต้องมาเผาหัวนั่งเผาหัวซ้ำนะครับ นี่เกียร์อยู่ข้างๆนี่ โอ้แคบมาก ฝุ่นเยอะมากไป ประมาณนี้นะครับรถวงเลี้ยวแคบๆเลย วงเลี้ยวแคบจริง อ่ะประมาณนี้ พวงมาลัยก็ไม่ได้หนักมากนะพวงมาลัยเลย นี่ พวงมาลัยเบาเลยนะ ถ้ามีอุปกรณ์ด้านหลังแล้วพวงมาลัยจะเบา เนี่ยไปเดี๋ยวไปจอด ดับเครื่อง สตาร์ทใหม่ ประมาณนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ไม่ได้มีให้เลือกแค่คันเดียว ลองดู มีให้เลือกอีกเพียบ นะครับ โอเค ยังไงฝากกันไว้ด้วย นุรถไถมือสองครับร้าน อยู่เยื้องๆโรงเรียนชัยบาดาลเห็นไหมเห็นตึกไหม ง่ายๆ หาง่ายๆครับผม อ่ะยังไง พิมพ์ก็ได้นุรถไถมือสองวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ